โอ้โห สวัสดีครับ สำบายดีทุกคน น้องนายไทยลาว สวัสดีครับผม อยากถาม FC ครับ มีประเทศไหนบ้างที่เปิดสะพานถนนหนทางนี้ให้คนเดินบ้างครับ เคยเห็นไหมในโลกนี้ครับ มีประเทศไทยประเทศเดียวนะครับ เปิดให้ประชาชนได้ขึ้นมาถ่ายรูป ได้ขึ้นมาทำกิจกรรมนะครับผม นี่แหละครับ ประเทศที่สุดยอด ประเทศที่มีความเสรี เคยมีไหม เดี๋ยวถามบ่าวแจ๊บเบิ่งเนาะ โอ้โหนะ บ่าวแจ๊บ บ่าวแจ๊บ ถามแน่ ถามแน่
ถามหยัง ถามหยัง
เคยเห็นประเทศใดให้คนขึ้นมาบนสะพานบนถนนแนวนี้บ่
บ่เคยได้ บ่าวตู่
แม่นบ่
อาจจะบ่เคยไปต่างประเทศเนาะ แต่ประเทศที่บ่
ในข่าวก็บ่มีเลยมา บ่เคยเห็นเนาะ
บ่เห็นนะ
เห็นประเทศใดนี่ล่ะ ประเทศเดียวนะครับ
คือเพิ่นเปิดให้
แม่น แม่น
คือขึ้นมาเบิ่งความสวยงาม ความอลังการ โอ้ แบบตื่นตาตื่นใจนะ ตื่นตาตื่นใจ
แม่น
และอาจจะเป็นหน้าประวัติศาสตร์ของพวกเฮา เพราะหยัง โอกาสที่ได้ขึ้นแบบนี้คงจะยากแล้ว
โอ้ ยาก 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 ครั้งเดียวแล้วก็คือบ่มีได้ บ่ได้ขึ้นมาอีกแล้ว
เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บเอาภาพบรรยากาศเหล่านี้
แม่น แม่น ไปฝากพี่ฝากน้อง แล้วก็ฝาก เก็บไว้ในความคิดของเฮานำ ได้เห็น
เอามาเล่าเลย
แม่น
สุดยอด
เอาไปเล่าให้คนทางหลังได้ฟัง
คนที่อยู่ทางบ้านได้รับรู้ได้เห็นนำกัน
ครับผม
คักๆๆ โอ้ สุดยอด สุดยอด บ่าวตู่ ถือว่าสุดยอด ดีนะที่เจ้าชวนมา
สุดยอดเนาะ แม่นครับ
ตอนแรกบ่มีทางไปนะ คือวันเด็ก เขาไปบนสถานที่จัดงานคือกองทัพแม่นบ่ แต่บ่แจ๊บบ่ฮู้ ไปบ่ถืก
ไปบ่ถืก
เฮ็ดเวียกแน่ ก็เลยว่าเลิกงานประมาณบ่ายโมงกว่าๆ เนาะ ก็เลยถือโอกาสมาตอนนี้
ถือว่าหม่องนี้ก็มายากคือกันเนาะ
มายากกัน
คันบ่ฮู้จักทางก็คือมายากอีหลี
แม่น แต่หลายคนก็พานำ
แม่นครับ
หลานมาคือกันนะ นี่ก็เพิ่นก็พาลูกมาเบิ่ง
ว่าใน GPS มันบ่ได้ปักหมุดหม่องไหนหม่องหนึ่ง ขึ้นยาก ต้องมีหม่องฮู้เนาะ หม่องจอดหม่องหยัง ครับ โอ้โห ครับ ขอบคุณบ่าวแจ๊บเด้อ
ขอบคุณหลายครับผม
ครับผม นี่นะฮะ เส้นทางที่ ประเทศที่มีความเสรี มีความเสรีภาพทุกเชื้อชาตินะฮะ บ่แม่นว่าแต่คนไทยนะฮะ คนต่างประเทศ ชาวต่างชาติก็สามารถขึ้นมาได้นะฮะ มาชมสะพานแห่งนี้นะครับผม สะพานทศมราชัน หรือว่าสะพานพระรามที่ 10 ข้างๆ นี้คือสะพานพระราม 9 นะครับผม โอ้ย ตะวันกำลังสิตกดินครับพี่น้องครับ งามงาม ด้านนี้ก็คือสะพานพระราม 9 นะฮะ สะพานตัวเก่าเนาะ ถือว่าบรรยากาศตอนแลงๆ ก็แล้วกันพี่น้อง เอาบรรยากาศมาฝาก เก็บไว้ในความทรงจำครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับผม ที่ได้มาเห็นมาพ้อเนาะ นี่แหละครับเมืองไทย มีประเทศใดที่ให้คนขึ้นมาชมบรรยากาศ ให้คนขึ้นมาทำกิจกรรมขายของ ของกินของใช้มีขายบนสะพานนะครับ บ่มีนะฮะ นี่คือพิธีเปิดสะพานแบบประเทศไทยนะ เมืองไทย ประเทศไทยที่มีพิธีเปิดไม่เหมือนใครนะ ไม่ต้องไปตัดริบบิ้นให้มันยากนะ คือเปิดให้ประชาชนได้เข้ามาทำกิจกรรมเลยนะครับผม สุดยอดเลยครับ นี่คือประเทศที่หาที่ไหนในโลกไม่มีแล้วก็ไม่ได้แล้วแบบนี้ โอ้โห บรรยากาศคนกำลังเดินทางมานะครับผม หลังจากไปวันเด็ก พาเด็กน้อยไปเที่ยวแล้วก็ครอบครัวก็พ่อแม่ก็สิพาลูกพาหลานมาขึ้นสะพานแห่งนี้นะฮะ ตอนแลงๆ ก็สิเปิดไฟสวยงามนะครับผม บรรยากาศทางพุ้นก็เป็นสะพานภูมิพล 1 สะพานภูมิพล 2 นะครับเนาะ ทางพุ้นก็สะพานขึงคือกัน ตรงนี้คือเป็นสะพานพระรามที่ 10 หรือว่าทศมราชัน เป็นสะพานขึง สะพานขึง เขาเอิ้นอีหยัง ขึงแบบสองเสานะครับ ก็ระนาบเนาะ ระนาบ 1 กับระนาบ 2 นะครับ จะมีสองระนาบนะครับผม เอฟซีเพิ่นเว้ามาเนาะ ก็จำได้ส่ำนี้นะครับ โอเคครับ นี่ครับ ประเทศที่มีความเสรีภาพ ให้ประชาชนสามารถเข้ามาร่วมกิจกรรม โดยที่ไม่มีที่ไหนในโลกทำแบบนี้นะฮะ ก็บ่เคยเห็นเนาะ
ผมมั่นใจเลยพี่ ผมมั่นใจเลย
ข้างล่างก็คือเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ โอ้ สะพานภูมิพล 1 สะพานภูมิพล 2 สวยงามมาก บรรยากาศตอนค่ำๆ นะครับผม วันนี้วันที่ 11 มกราคม พ.ศ. 2568 นะครับผม ตะวันกำลังสิตกดินพี่น้องครับ มาเบิ่งบรรยากาศข้างบน ดูตึกราบ้านช่องของกรุงเทพนะครับ โอ้โห สวยงามมาก กล้องบ่าวลาวมันคือสะดุดบึดๆๆ อ่ะ ยังไงก็ช่างนะครับ เดี๋ยวรอติดตามตอนแลงๆ เบิ่งว่าความสวยงามจะขนาดไหนนะครับผม โอ้โห นี่ครับ ผู้คนเดินมาเรื่อยๆ นะครับ และประเทศที่ไม่มีที่ไหนในโลกที่ให้ประชาชนได้ขึ้นมา ได้เดินบนถนนหนทางหรือว่าสะพานแห่งนี้นะครับผม รอติดตามครับผม ตอนแลงครับ ว่าสิสวยงามส่ำใดเนาะ ตะเว็นกำลังสิตกดิน สวยงามงาม พี่น้องเอ๋ย ครั้งแรกในชีวิตที่ได้ขึ้นมาก็ได้มีโอกาสได้ขึ้นมาครับ ครั้งต่อไปก็จะไม่ได้ขึ้นมาแล้วนะครับ เขาจะเปิดให้รถวิ่งผ่านแล้วนะครับ ให้รถวิ่งเข้ามาแล้วนะครับ ถือว่ามีความภูมิใจแล้วก็เก็บไว้ในความทรงจำนะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้ขึ้นมา ณ จุดนี้ สะพานแห่งนี้นะครับผม ข้างบนก็คือบรรจุพระสารีริกธาตุนะครับ FC บอกมาเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าพระสารีริกธาตุรัชกาลที่ 10 หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะฮะ หรือว่าแบบไหนเนาะ FC ก็มาบอกกันเด้อ คอมเมนต์มาบอกกันเด้อครับ อ่ะ เดี๋ยวรอชมตอนเปิดไฟนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหน ค่ำแล้วก็ยังไม่เปิดไฟนะครับผม ผู้คนก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ บรรยากาศสวยมาก สวยงามมาก อยู่ข้างบนนะ โอ้ กล้องบ่าวลาวคือจั่งซี้หวา โทรศัพท์บ่าวลาวบ่ไหวแล้วล่ะ บางเทื่อก็ดับไปเองเลยทุกคนครับ พอสิได้เปลี่ยนนั่นแหละครับ รอเงินก่อน รอไฟนี่เปิดนะครับผม เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วนะครับ โอ้โห สวยงามมากนะครับ นี่นะฮะ ประเทศที่มีความเสรีภาพแล้วก็สามารถให้ประชาชนผู้คนได้เดินเข้าเที่ยวชมบนถนนหนทางหรือว่าสะพานแห่งนี้นะฮะ สะพานพระราม 10 เห็นว่า FC ว่าเป็นมีสารีริกธาตุ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงเสาไหนนะ น่าจะทั้งสี่เสาเลยนะฮะ มีพระสารีริกธาตุแล้วก็มีรูปพญานาคนะฮะ ด้านล่างนะครับ วันนั้นบ่าวลาวก็เดินไปชมแล้ว ถ่ายให้ชมแล้ว ก็วันนี้รู้สึกว่าคนเยอะนะฮะ เพราะว่าเป็นวันเด็กด้วยนะ หลังจากจัดงานกิจกรรมเด็กก็จะมาที่นี่นะฮะ มาถ่ายรูปกัน นี่แหละครับ ประเทศไทยเปิดให้ประชาชนได้ขึ้นมา ณ สะพานแห่งนี้ได้ ถือว่าประเทศอื่นไม่มีอย่างนี้นะครับ มีประเทศไหนบ้างอะในโลกนี้ ผมบ่าวลาวก็ไม่รู้นะ แต่ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ ผมก็ไม่เคยเห็นข่าวว่า ผมก็ไม่เคยเห็นข่าวว่าประเทศไหนมีแบบนี้นะ พิธีเปิดสะพานให้คนประชาชนได้เดินเข้ามาร่วมกิจกรรมงานแบบนี้นะ โอ้โห สวยมากครับ ตรงข้างขวามือฮะ สีเหลืองๆ นั่นน่ะ ที่ยังไม่เปิดไฟก็คือเป็นสะพานพระราม 9 นะครับ ใช้สลิงขึงนะ สะพานขึงเหมือนกับเป็นเสาเดียวนะฮะ แต่ว่าสะพานพระราม 10 จะเป็นเสาคู่นะครับผม จะขึงสองระนาดด้วยกันนะฮะ ตรงนี้จะเป็น เห็นไหมฮะ รอยต่อ เหมือนคล้ายๆ รอยต่อ นี่ครับ โอ้โห มีแสงสีแบบนี้สวยมากนะครับผม ว้าว ลมพัดหนาวนะฮะช่วงนี้ เปิดถึงวันที่ 19 เองนะครับ เปิดตั้งแต่วันที่ 10 ถึงวันที่ 19 นะครับผม โอ้โห ละ เดินไปข้างบนจะเป็นตรงเสาที่ 2 นะฮะ จะมีอาหารค้าขาย จะมีน้ำ มีรถสุขาเคลื่อนที่จอดอยู่บริการได้ บริการตรงนั้นนะฮะ ให้ผู้คนได้เข้าไปใช้บริการกันนะครับผม โอ้โห จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ นะฮะ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้ดูไปเรื่อยๆ แล้วกันนะครับผม อลังการมากนะครับผม นี่แหละครับ ประเทศไทย เอาละครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวลาวขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สบายดี สวัสดีครับ